สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับ Channel MATHnakrab ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพาทำการประยุกต์โจทย์สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับมาดูคลิปที่ 1 กันเลยครับ มาดูกันเลยครับสองเท่าของผลต่างระหว่าง4ส่วน5ของเลขจำนวนน้อยกับ 5 มีค่าเท่ากับเลขจำนวนมาก ถ้าเลขจำนวนมากมีค่าเท่ากับ 70 จงหาเลขจำนวนน้อยนะครับอันดับแรกเลยเขาบอกว่าเลขจำนวนมากคือ 70 ใช่ไหม แล้วก็แทนค่าไปเลยว่าจำนวนมากเนี่ยคือ 70 นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเลข 70 เนาะ เรามาเขียนสมการกันเลยครับ 2 เท่าของผลต่างคำว่าผลต่างหมายถึงการลบเนาะปึ๊บ ลบของระหว่าง4ส่วน5ของจำนวนน้อย ทีนี้จำนวนน้อยเนี่ย เราไม่ทราบว่าจำนวนน้อยเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นเราจึงให้จำนวนน้อยเนี่ยให้เป็น x ก่อนนะครับ ก็เป็น4ส่วน 5x เนาะ ของหมายถึงคูณ4ส่วน5ของจำนวนน้อยก็คือ4ส่วน5คูณกับ x นั่นเอง ลบกับ 5 นั่นเองครับ เขาบอกว่าระหว่าง4ส่วน5ของ x กับ 5 นั่นเอง ทีนี้ นอกจากคำว่าผลต่างแล้วข้างหน้าเนี่ยยังมีคำว่า2เท่าของ2เท่าของผลตรงนี้ด้วยนั้นก็ใส่2ข้างหน้าครับ แปลว่า2คูณผลต่างนั่นเองครับ โอเคครับ เขาบอกว่า2เท่าเนี่ย ของนอกของสิ่งนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งมีค่าเท่ากับ70นั่นเองก็คือจำนวนมากของเรานะครับ เราก็จะได้สมการนี้ออกมา จากนั้นนะครับเราก็หาค่า x นะครับ ก็เพราะว่าค่า x ของเราคือจำนวนน้อยเนาะ ผม กระจาย2เข้าในวงเล็บแล้วกัน ก็ได้เป็น8ส่วน 5x ลบ10เท่ากับ70นะครับ ย้าย10จากลบย้ายไปอยากลบย้ายไปบวกเนาะ ก็เป็น 8x ส่วน5เท่ากับ80เนาะ 5 หารอยู่ย้ายไปคูณ8คูณอยู่ย้ายไปหารนะครับ ทำไมไม่ตรงนะก็จะได้เป็น x เท่ากับ80คูณ5ส่วนด้วย8นะครับ ตัดทอนเลย80เป็น80เท่ากับ50นะครับ โอเคครับ ก็ จำนวนน้อยของเราเนี่ยก็จะตอบ50นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ